อ่าโอเคครับผมก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้ก็ มาพบกับคุณครูภาคภูมิกันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าแต่ว่าวันนี้เราจะมา เรียนกันในวิชาสังคมศึกษากันบ้างนะครับผมอ่าเนื่องในเราเรียนอ่าเนื่องด้วยเราเนี่ยเรียน อ่าวิชาประวัติเนี่ยกันไปหลายครั้งแล้วนะผมอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามา อ่าสลับกับเปลี่ยนมาเป็นเรียนสังคมศึกษากันบ้างนะครับผมในแล้วก็ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนกันในรูปแบบออนไลน์กันนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับผมว่า เรา จะมาเรียนในเรื่องอะไรกันนะผมในส่วนของสังคมศึกษาอ่าแล้วก็ ในส่วนของสังคมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่ใน หน่วยสาระ การเรียนรู้ที่อ่าเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองกันบ้างนะครับผมในส่วนของพระพุทธศาสนาเนี่ยเราได้จบลงไปแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในหน้าที่พลเมือง อ่าซึ่งก็อยู่ในบทที่หนึ่งที่มีชื่อว่า กฎของการอยู่ร่วมกันอ่านะครับผม ซึ่งก็มีชื่อเรื่องว่าการยอมรับความแตกต่างของคนในสังคมนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งอ่าในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการที่เราเนี่ยอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เมื่อคนหลายคนเนี่ยมาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็ต้องมีอ่า เหตุผลหรือว่ามีข้อจำกัดในการ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับผมอ่าเราจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับผมตรงนี้อ่าซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยอ่าอย่างที่ครูครูได้บอกไปอ่าคนหลายคนมาอยู่รวมกันซึ่ง อ่า คนอ่าแต่ละคนเนี่ยก็ย่อมมีความแตกต่างของตัวเองนะผมอ่าในความแตกต่างเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าคนเราเนี่ยมีความแตกต่างในด้านใดบ้างนะผมอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่านะผม อ่าอย่างที่ครูได้บอกไปนะผมคนเราเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมผมไม่มีมนุษย์คนไหนที่ว่าอยู่คนเดียวได้แล้วก็อยู่คนเดียวไปตลอดนะผมอ่าเราเราก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์นะพูดคุยกับผู้อื่นกันบ้างนะผมอ่านะครับ ซึ่งมนุษย์เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมอ่าซึ่งมนุษย์เนี่ยก็จะอยู่รวมกันเป็นสังคมนะผมอ่าทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะผมตรงนี้ ซึ่งก็คนเนี่ยที่อยู่ในสังคมเราเนี่ยก็คือจะมาจากหลากหลายครอบครัวนะผมอ่าและก็อาจจะมีพื้นฐานในการดำดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันนะผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง อ่าอย่างแรกคือมีความเชื่อและก็ปฏิบัติตามความเชื่อที่แตกต่างกันอ่าอ่าตรงนี้ก็คือ จะพูดในส่วนของอ่าด้านศาสนาผมอ่านักเรียนในที่นี้นับถือศาสนาอะไรกันบ้างนะผมอ่าอาจจะมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือว่าศาสนาอื่นๆที่ครูไม่ได้กล่าวไว้นะผมตรงนี้อ่าศาสนาบนโลกนี้ก็ย่อมมีอ่าเยอะแยะมากมายผมเป็นสิบศาสนาอ่าแล้วอ่าก็แล้วแต่นักเรียนเนี่ยว่าจะศรัทธาหรือว่ามีความเชื่อนับถือศาสนาใดศาสนาใดนะผมตรงนี้เรื่องของความเชื่อเนี่ยก็อ่าเราไม่ไปเข้ายุ่งเกี่ยวกันนะผมตรงนี้เป็นเรื่องของสิทธิของเราว่าเราเนี่ยจะอ่า นับถือศาสนาใดนะผมตรงนี้นะครับอ่าอย่างในตัวอย่างในรูปผมอ่าเด็กผู้ชายคนแรกผมฉันนับถือศาสนาพุทธอ่าส่วนคนที่สองก็คือทางด้านขวามือก็คือบอกว่าฉันเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะอ่าตรงนี้ก็อ่าอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเห็นไหมนะครับผมถึงเราจะต่างศาสนาตรงนี้แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมาผมความแตกต่างอย่างที่สองก็คือมีความคิดเห็นต่อเรื่องต่างๆที่แตกต่างกันนะผมอ่าในที่นี้ นะผมมียกตัวอย่างผมในรูปก็บอกว่าอ่าเด็กเด็กผู้ชายคนแรกคนด้านซ้ายก็คือบอกว่าการ์ตูนเนี่ยอ่ามีความสนุกนะผมลองไปดูสิเพื่อนนะผมแต่ว่าเพื่อนคนต่อมาเพื่อนทางด้านขวาก็คือบอกว่าสารคดีเนี่ยก็อ่าให้ความรู้นะผมอ่าไหนลองมาดูสารคดีสารคดีกันบ้างอ่าตรงนี้ก็คือต่างคนเนี่ยต่างมีความคิดที่แตกต่างกันแตกต่างกันในเรื่องของตัวเองนะผมอ่าบางคนอาจจะบอกว่าการ์ตูนเนี่ยสนุกอ่าช่วยผ่อนคลายแต่ว่าถ้าถ้าเกิดมองไปอีกด้านหนึ่งอ่าสารคดีหรือว่าข่าวสารเนี่ยก็มันก็สามารถให้ความรู้แก่เราได้เช่นเดียวกันนะผมตรงนี้นะผมเราควรเปิดรับรับฟังนั่นเองนะครับ โอเคไปต่อนะผม ต่อมาในส่วนของอ่ารูปร่างนะผมรูปร่างหน้าตาสีผมสีผิวที่แตกต่างกันอ่าตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกที่แสดงออกมานะผมอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ อ่า เป็นสิ่งที่ออกมาให้เนี่ยเราสามารถเห็นได้นะผมอย่างเช่นในรูปนะผมก็คือยกตัวอย่างในส่วนของสีผิวนะผมก็คืออ่าเด็กทางเด็กทางด้านซ้ายก็คือบอกว่าฉันเนี่ยผิวขาวแล้วก็มีผมเนี่ยลักษณะตรงนะผมต่อมาเด็กทางด้านขวาก็บอกว่าฉันเนี่ย <coughs> มีผิวดำผิวคล้ำนะแล้วก็เส้นผมของฉันเนี่ยเป็นลักษณะออก แนวหยิกอ่าแนวหยักศกนะผมแนวหยิกอ่าตรงนี้ก็อ่าเป็นลักษณะของแต่ละคนไปนะผมอ่าในที่นี้ครูก็นะผมครูก็มีผิวพรรณที่ว่าออกคล้ำๆนะผมแล้วก็ผมดำยาวนะผมตรงนี้อ่านักเรียนก็เป็น อ่าลักษณะเฉพาะของแต่ละคนนะผมตรงนี้เราจะไม่อ่าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไม่ไป อ่า พูดจาดูถูกเหยียดหยามกันนะผมตรงตรงนี้ไม่นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกันอ่าคนเราเนี่ยย่อมมีสิ่งที่ถนัดและก็ไม่ถนัดนะครับผมอ่าสิ่งที่ถนัดเนี่ยก็คือจะเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอ่าในยกตัวอย่างรูปแรกผม อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันเนี่ยวาดรูปสวยใช่ไหมอ่าก็คืออ่าเป็นความสามารถทางศิลปะของเรานะผมต่อมาเด็กผู้ชายเนี่ยฉันบอกว่าฉันเนี่ยเล่นกีฬาเก่งนะผมอ่าก็เป็นความสามารถทางด้าน ร่างกายทางด้านกีฬานะผมตรงนี้นักเรียนก็อาจจะมีความสามารถพิเศษของตัวเองนะผมอ่าลองหยิบยกออกมานำเสนอกันได้นะผมที่ซึ่งที่กล่าวมาก็คือลักษณะที่แตกต่างกันของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราทุกคนเนี่ยควรยอมรับในความแตกต่างทางด้านความคิดและก็การปฏิบัติตนของผู้อื่นนะผมเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะผมไม่มีการ ปองร้ายกันนะครับผมตรงนี้โอเค ต่อมาดูข้อปฏิบัติเพื่อยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นกันบ้างนะผมว่าเราจะปฏิบัติกันได้อย่างไรนะผมอ่ะข้อแรกก็คือไม่พูดหรือว่าแสดงอาการดูถูกรังเกียจผู้อื่นที่คิดอ่ะทางที่คิดทางที่เชื่อหรือว่าปฏิบัติเนี่ยไม่เหมือนกับเราอ่ะก็คือเราต้องเปิดใจนะผมเปิดใจไม่พอแถมยังต้องไม่แสดงอ่ากริยาหรือว่าการปฏิบัติหรือว่าคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยามเขานะผมตรงนี้อ่ะอย่างเช่นในรูปภาพด้านล่างก็คือเป็นการนับถือศาสนาเองอ่ะรูปแรกก็คือเป็นการสวดมนต์ต่อพระพุทธรูปนะผมตรงนี้นะผมบูชาพระรัตนตรัยนั่นเองแล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นการทำกิจกรรมทางศาสนาของศาสนาอิสลามนะผมแล้วก็ต่อมาถ้าดูไม่ผิดก็จะเป็นของศาสนาคริสต์เพราะว่ามีไม้กางเขนอยู่ตรงกลางรูปนั่นเองนะครับตรงนี้ ต่อมาข้อที่สองเราสามารถ ยอมรับในความสามารถที่แตกต่างกันทั้งของตัวเราแล้วก็ของผู้อื่นอีกทั้งเราให้การชื่นชมในความสามารถของผู้อื่นได้ด้วยนะผมนะครับผมเราอย่างที่ครูได้บอกไปคนเราเนี่ยย่อมมีความ ถนัดไม่เหมือนกันนะผมถ้าเกิดว่าเรา ไม่ถนัดเรื่องนี้แต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยถนัดเราก็ต้อง เรียกว่าชื่นชมเขานะผมที่เขาเนี่ยมีความสามารถในทางด้านนั้นนะผมความสามารถอย่างเช่นเนี่ยในรูปก็คือจะเป็น ความสามารถทางด้านศิลปะวาดรูปเก่งหรือว่าอย่างที่สองก็คือดูจากรูปแล้วก็จะเป็นว่ายน้ำใช่ไหมเพราะว่ามีห่วงห่วงยางอยู่นั่นเองสามารถว่ายน้ำเก่งสามารถว่ายน้ำได้แล้วก็ต่อมารูปที่สามก็คือ ความสามารถในทางกีฬาอีกเช่นเดียวกันก็คือเป็นการเล่นฟุตบอลนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมาผม ไม่พูดหรือว่าแสดง อาการดูหมิ่นผู้อื่นในเรื่องของรูปร่าง หน้าตาสีผมสีผิว ที่แตกต่างกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดมาจาก พ่อแม่หรือว่าผู้ที่ให้กำเนิดเรานะผมซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งติดตัวมาตั้งแต่เกิดเราไม่สามารถ ไปบังคับมันได้ว่าจะให้ออกมาแบบนี้นะแบบนั้นนะครับผมในรูปก็อย่างเช่น คนที่ว่ามีผิวพรรณที่ไม่เหมือนกันทางด้านซ้ายเป็นผิวคล้ำออกผิวคล้ำหน่อยแล้วก็ทางด้านขวาก็คือจะเป็น ผิวขาวซึ่ง เด็กทั้งสองคนนี้ก็คือเราเนี่ย สามารถเป็นเพื่อนกันได้นะผมตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยที่ว่าผิวสีต่างกันเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ตรงนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะผมแล้วก็ต่อมารูปที่สองก็เป็นเด็กผู้ชายตัวผอมกับเด็กผู้ชายที่มีลักษณะรูปร่าง ท้วมนะผมท้วมนะครับซึ่งก็เด็กทั้งสองคนนี้ก็คือเราเนี่ยไม่ล้อเลียนเรื่องรูปร่างกันนะผมเพราะว่าเรามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันเลยตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้ครูมาครูจะมีตัวอย่าง การ ยอมรับในความแตกต่างในสังคมนะผมที่เห็นได้ชัดนะผมที่ว่าครูจะยกตัวอย่างมานะครับ ก็คือจะอยู่ในเกมกีฬาฟุตบอลนั่นเองผมมาตรงนี้นักเรียนคงจะเห็นภาพนะครับผมว่ามีนักกีฬาอยู่สองทีมเสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อสีขาวนะผมเขากำลังนั่งคุกเข่าใช่ไหมในสนามฟุตบอล ซึ่งในการทำกิจ ในการปฏิบัติเช่นนี้ก็คือ จะกระทำก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนั่นเองก็คือเป็นการคุกเข่าเพื่อแสดงการรณรงค์ต่อต้านการเหยียดผิวก่อนเริ่มเกมการแข่งขันฟุตบอลนั่นเองผมตรงนี้เป็นทีมชาติอังกฤษเจอกับ อิตาลีนั่นเองนะผมตรงนี้นะครับอ่า ซึ่งก็เป็นภาพที่หาดูได้ทั่วไปนะผมเพราะว่าใน เกมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยเขาจะมี การทำแบบนี้อยู่นะผมก็คือการคุกเข่าต่อต้านการเหยียดผิวนั่นเองผมเพราะว่า ฝั่งยุโรปเนี่ยก็คือจะเคร่งเรื่อง การเหยียดผิวมากนะผมตรงนี้นะครับผิวสีผิวขาวเนี่ยก็คือเขา เคร่งกันมากนะผมตรงนี้ในสังคมไทยเราก็มีนะผมยังไงก็ขอให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะผมเคารพสิทธิซึ่งกันและกันนะผมอยู่ร่วมกับ เพื่อนๆหรือว่าคนในสังคมเนี่ยอย่างมีความสุขนะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดของครูกันด้วยนะครับอ่ายังไงก็มีเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย